สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องสู่คู่สู่คน พบพ้อกับช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดนพี่น้องคะ พบพ้อกันในวันที่ 19 กุมภา 68 จ้า เอาบรรยากาศสวยๆ ของดอกบัวค่ะ มาฝากมาต้อน FC แฟนช่องเนาะค่ะ เป็นจังไดเนาะ ฟื้นกันไปค่ะ บัก 77 เอ้า สู้ต่อเด้อ FC จ้า สู้ต่อจ้า ผู้ใดมีแนวทางเนาะค่ะ อยากวางในช่องเนาะค่ะ สาวบ้านนาหนุ่มสวีเดน บ่ว่าจะเป็นความฝันเนาะค่ะ เลขสูตรหวยคำนวณ หรือว่าเลขบอกบุญ สามารถ F ID Line เนาะค่ะ เนี่ยค่ะ ID Line QR code ในคลิปนี้เป็น QR code ไลน์ส่วนตัว ทักทายมาเว้ามาฝากมาต้อนกันได้เด้อค่ะ ดอกบัวก็งามงามพี่น้อง เจอแสงแดดก็บานให้เบิ่งเลยนะจ๊ะ สวยหลายก็เลยหยิบยกเอาภาพมาฝากมาต้อน อยู่ท่งไฮ่ท่งนาอยู่สวนคือเก่าล่ะพี่น้อง อยู่กับดอกมงดอกไม้ของมักจ้า คลิปนี้ฟังให้จบฟังให้เข้าใจเด้อค่ะ สาวบ้านนาแบ่งปันตัวเลขของลุงส่งเลขวิ่งเงินแสน เพิ่นส่งตัวเลขมาให้สาวบ้านนาฟังเว้าเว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 สู่พี่น้องแฟนช่อง FC ฟัง งวดว่างหันเพิ่นเข้าตาเลขวิ่งพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย เข้าตา 5 ออก 50 บ่เป็นหยัง สู้ต่อเนาะค่ะ เพิ่นกะพยายามเต็มที่กับสูตรหวยคำนวณเด้อค่ะ กะสาวบ้านนาจะเขียนใส่กระดาษให้ชัดเจนแล้วกะเอาตัวเลขเพิ่นมาเว้ามาฝากมาต้อนจ้ะ ก่อนสิไปเบิ่งตัวเลขชุดใหม่ สาวบ้านนาจะทวนตัวเลขเนาะค่ะ ชุดเก่าให้เบิ่งก่อนค่ะ ผู้ใดพลาดเนาะค่ะ กะสิได้นำมาเปรียบเทียบให้ชัดเจนเด้อค่ะ ฟังให้จบ ฟังให้เข้าใจ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กริ๊งๆ เปิดค่าการมองเห็นนำเด้อค่ะ FC จ๋า ถืกปิดกั้นคักคักจ้ะ เอ้า เพื่อบ่การเสียเวลาจ้ะ บ่เว้าหลายใหญ่ไป ไปเบิ่งตัวเลขจากลุงส่งเลขวิ่งเงินแสนพร้อมๆ กันจ้า อันนี้เป็นสถิติงวดเก่าจ้ะ FC แฟนช่องจ้ะ อันนี้งวดเก่าสำหรับผู้พลาดเนาะ คันว่าบ่เห็นจ้ะ เลขวิ่งเพิ่นยังเดินดีเด้อจ้ะ สำหรับลุงส่งสุดปังจ้ะ เลขวิ่งยังบ่หลุดค่ะ กะตามนี้เลขออก 377 พี่น้อง กะสาวบ้านนากะยังบ่ฟื้นคือเก่าล่ะค่ะ แต่บ่เป็นหยังค่ะ สู้ต่อเนาะ เลือดนักสู้จ้ะ อันนี้งวดเก่า อันนี้งวดใหม่จ้า เพิ่นส่งมาให้สาวบ้านนาเมื่อวานนี่ ในงวดวันที่ 1 มีนา 68 เลขออกวันเสาร์นี่จ้ะ เพิ่นจะเขียนกำกับไว้เด้ เสาร์ที่ 1 มีนา 68 จ้ะ ลุงส่งแนวทางรัฐบาลไทยเนาะจ้ะ บนล่างเด้อค่ะ วิ่งไปที่ 1 กับ 8 เพิ่นฟันให้ 1 เน้นๆ ไปที่ 1 วงกลมแดงจึ้งครึ่งอยู่ค่ะ แต่งวดนี้เพิ่นให้เลขประกบมาค่ะ เลขประกบมี 1 มี 2 มี 6 ตัวที่เพิ่นประกบให้มี 11 12 16 81 82 86 ไปกลับนำเด้อค่ะ แต่ว่าเพิ่นเน้นๆให้เด้อ เพิ่นเน้น 12 16 แล้วก็ 81 แล้วก็ 86 ขีดเส้นใต้ไว้แดงจึ่งขึ่งอยู่นี่จ้ะ แต่ว่าเลข 3 ตัว 812 416 581 ค่ะ ลุงส่งเลขวิ่งเงินแสน เป็นแค่แนวทางเนาะค่ะ รวยๆ ปังๆ เด้อจ้ะ สาธุ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ จ้ะลุงส่ง เดี๋ยวสาวบ้านนาจะไปเขียนใส่กระดาษให้ชัดเจนจ้า ย้ำเด้อค่ะ แนวทางจ้า เขียนใส่กระดาษให้ชัดเจนแล้วค่ะ FC แฟนช่องจ้ะ ลุงส่งเลขวิ่งเงินแสนเนาะค่ะ 1 มีนา 68 วิ่งบนล่างฟันไปที่ 1 กับ 8 แต่เพิ่นให้เน้น วงกลมให้แดงจึ่งขึ่งคือ 1 1 จังไหนก็มาจ้ะ ตัวประกบ ประกบมี 1 มี 2 มี 6 เนี่ย มันสิบ่มา 11 ซะบ่พี่น้อง ตัวประกบมี 1 มี 2 มี 6 บนล่างจ้า ถ้า 1 มาจะมา 11 12 16 ถ้า 8 มาจะมา 81 82 86 จ้ะ แต่ลุงส่งเพิ่นเน้นให้เด้อค่ะ 12 16 81 86 เพิ่นเน้นให้สี่หางจ้ะ แต่ก็อย่าทิ้ง 11 เด้อ FC บ่แน่เด้จ้ะ สามตัวมีสามหาง 812 416 และ 581 จ้า เลขงามงามพี่น้อง มันสิมาอีกแล้วบ่ บักกัน 1221 นี่ เอา เดี๋ยวเปรียบเทียบสถิติงวดเก่าให้เบิ่งนำจ้ะ งวดเก่ากะเข้าตาเลขวิ่งค่ะ กะเข้าไปที่ 5 เด้อ ออก 50 จ้ะ กะคิดว่า 377 กะได้เป่าน้ำพุ้นละ FC จ๋า สาวบ้านนาก็ยังบ่ฟื้นย้อนบัก 377 จ้ะ เอา คันผู้ใดมักกะจัดจ้ะ หรือผู้ใดสนใจเนาะค่ะ อยากสอบถามเพิ่นโดยตรง หรือว่าจั่งใดกะโทรหาเพิ่นได้เด้อค่ะ เบอร์โทรเพิ่น 092 853 3765 จ้ะ อันนี้เบอร์โทรลุงส่งโดยตรงจ้า เปรียบเทียบสถิติงวดเก่ากับงวดใหม่เบิ่ง เดี๋ยวจะให้แคปหน้าจอจ้ะ 8668 นี่มันเป็นเลข พ.ศ. บ่แน่เด้อพี่น้อง ปีนี้ปี 68 อิหยังก็บ่แน่นอนจ้ะ กะพิจารณาเบิ่งค่ะ สาวบ้านนาก็หยิบยกมาเป็นแค่แนวทางเด้อ FC ค่ะ เอา เดี๋ยวจะให้แคปหน้าจอ แคปหน้าจอเปรียบเทียบหลายๆ อาจารย์เบิ่งว่าเป็นตานำไปลงทุนบ่ แต่ว่า 1 ก็มาแรงเด้อค่ะ FC ชนกับอาจารย์เนี้ยค่ะ 1 ก็ชนกับอาจารย์เนี้ยเด้อ ศิษย์อาจารย์เนี้ยก็ให้ 1 มา แต่เป็น 1 กับ 6 นี่ ชนกันคือ 16 บ่แน่นอนจ้ะ แคปหน้าจอเด้อ FC แฟนช่อง สาวบ้านนาก็ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆแล้วค่ะ ขอบบุญขอบคุณลุงส่งค่ะ ที่นำเลขมาฝากมาต้อน ขอบบุญขอบคุณหลายๆเนาะค่ะ หลายเซียนหลายอาจารย์ก็ยังตามอยู่ หรือผู้ใดมีแนวทางเนาะค่ะ แอด ID ไลน์ QR code อยู่ต้นคลิปจ้า สาวบ้านนาปัก QR code ID ไลน์ให้อยู่ต้นคลิปเด้อ ทักทายมาได้จ้ะ บ่ว่าจะสูตรคำนวณ เลขความฝัน ทักทายสาวบ้านนามาได้โดยตรงเลยจ้า สาวบ้านนาบ่มีไลน์กลุ่มเด้อค่ะ มีแต่ทางช่องทาง YouTube เป็นช่องทางเดียวที่แบ่งปันตัวเลขค่ะ จ้ะ ตามนี้จ้า แคปหน้าจอ ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กริ๊งๆ เปิดค่าการมองเห็นนำจ้า คลิปนี้บ่เว้าหลายใหญ่ไป เฮงๆปังๆรวยๆ สู่ผู้สู่คน เงินไหลกองทองไหลเข้าไปแล้วจ้ะ สวัสดีค่ะ
ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌันตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง